กับข้าวที่จะเลี้ยงพระ เราจะทำข้าวต้มหัวแหลมนะคะ นี่ก็ห่อข้าวต้มนะคะ <laughs> ห่อข้าวต้มหัวแหลม ชิมให้ดู สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หอมแก้วก็มาอยู่บ้านป๊อกนะคะ มาบ้านน้องจันทิพย์ค่ะ น้องจันทิพย์เขาก็ทำบุญบ้านนะคะ แล้วก็สืบใจตานะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเขาเสร็จกันหรือยัง นี่เขากำลังทำกับข้าวที่จะเลี้ยงพระ ก็จะทำเนอซา ทำลาบนะคะ ลาบเชียงตุงค่ะ นี่ก็จะทำไก่ต้มนะคะ ไก่บ้าน อันนี้เราจะทำข้าวต้มหัวแหลมนะคะ เหมือนตี้ว่าเขาทำเฮ็ดไว้เมื่อว่า
ข้าวต้มน่ะ
เฮ็ดก็มาใส่นั่น นั่นไหน ไม่ก็มัดมัดแหนมจ้ะ นี่นะ
เขาเฮ็ดข้าวตาน เฮ็ดตานเหมือนกัน แต่ไม่มัดเฮ็ดตาน ต้นกระปึก
ทำกับเงินนี่แต่
เออ เราทำกับเงินเฮ็ดข้าวต้มน่ะ
อันมันเป็นบ่วงไว้ ก็เขามัดมัดที่อัน
ต้นกระปึกอะนะ
เฮ็ดต้นกันเลยนะ
เฮ็ดต้น
เฮ็ดต้น
อ๋อ นี่ที่ใส่ป้าน
แล้วต้มเยอะก็แบบว่า
นี่นะคะ ถ้ามีงานสืบชะตา ทำบุญบ้านนี่เขาต้องทำข้าวต้มหัวแหลมนะคะ นี่ก็ทำเนื้อซ่านะคะ ทำลาบนะคะ ลาบโคนะคะ ลาบโคเชียงตุงนะคะ นี่ก็จะเป็นเนื้อไก่ต้มนะคะ นี่ก็จะเป็นหน่อลายน้ำนะคะ ล้างแล้วค่ะ จะมาโค่นะคะ ผัดใส่พริกเกลือหัวหอม พริก นี่ก็ห่อข้าวต้มนะคะ <laughs> ห่อข้าวต้มหัวแหลม ข้าวต้มหัวหมูอีกหน่อวะท่อง
หัวแหลมก็เจ้า
หัวแหลมก็ใจ หัวหมูก็ใจ นี่นะคะ วิธีห่อ
หนูเรียนนี่เนาะ
นี่ง่ายๆ เองนะคะ
<laughs>
ไปหาไอ้กล่อง ตอนนี้ตู้ลุงก็มาแล้วนะคะ พระก็จะมาสืบชะตาแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำไม้อ้อแบบนี้ไว้แล้วนะคะ นี่ตอนนี้แม่น้องจันทิพย์ก็ใส่เผินข้าวสี่เผินนะคะ นี่มีขนมแล้วก็ข้าวแล้วก็ไข่ต้ม ไข่ใจเก๋อ
ไข่ใจเก๋อ
ไข่ใจเก๋อนะคะ แล้วก็น้ำส้มนะคะ
สาธุการ อ่านจะไล่ปังยังเสียงสัตว์ดังสื่อสารพิลาดอันผู้ข้าจะไล่พิจารณาโอกาสสมมาขอสิ่งดีไทยต้าน ในกาอาราปางวัดนี้ยามนี้ด้วยเลย สมมาเตียวทั้งสามที่คุณครับ
ปันโน จาวกาวที จยาสาวา สตวสา จะอายุ ตวันตุติ นาทินัว จานัง อันยังปุถุนัว วาลังตินะ สัตวเจนุติ ยามังคาลัง นาทินัว จานัง นันทมุนัว
จ
ตาจิริยัญจะ สัมปะทัง อเวรัง สัมปะทา นิสานิลานิทิโน วา ชยโน วายามัทสานิทัสสะ โน ยะความะเนตาวิหารัง อิทัง อาวุธิติง จานุปะกัมมะ สีละวา ทัสสะเนนะ สัมปันโน กาเมสุ วินะยัง เกตานะหิตานุกวัตยา ติ เตีย สุขัว วุฑฒานะ ปาโต สุขา สัทธัมมเทสนา สุขา สังฆัสสะ สามัคคี ธรรมกานา ตะขัว สุขัว ติยา อธิสา ดิตัวละติ
ไม่มีนี่ฮะ
ชี้ก่อน
นี่มัน
โอ้ ปีโอ้แท้
สา
พ่อดีๆ อ่ะ
อายุ เที่ยงแหลมหน้าไก่ ตามมาคาถาปาฏิ พระเจ้าจึงเทศนามาไว้ว่า อิจฉิตัง ตุมหากัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
นี่ก็เสร็จพิธีแล้ว เราก็แหนข้าวมาให้คนเฒ่าคนแก่แล้วก็ญาติๆ กินกันนะคะ น้องจันทิพย์เราจะยำส้มโอให้กินค่ะ
รู้สึกว่ามันร้อนเหลือเกิน
อากาศวันนี้ร้อนก็เลยอยากกินส้มโอ ยำส้มโอแบบเชียงตุงนะคะ เฮ็ดมาโหก็อะไรเนี่ย ว้าว เป็นในแรงด้วยนะคะ น่ากินจังเลย
กินเหล้าวะ ที่ถือแท็กที่ชั่ว
ช่วยค่ะ ช่วยเธอหน่อย คุยอะไร ที่สัมภาษณ์คนเจ็บนะ สัมภาษณ์ ชอบกินผลไม้อะไรที่สุด
ว่าค่ะ
อะโวคาโดเลย จันทิพย์ชอบกินหมากไม้สังแล้วก่อน
ทุเรียน ทุเรียนแน่ครับ อะโวคาโดเลย
นะ ไปเที่ยวไหนมา
ฮ้อน ฮ้อน
ไปเที่ยวไหนมา สาวน้อย วันนี้มา พรุ่งนี้มา
ยามมื้อกันเต้นี่ โอ้โห
อันนี้ อันนี้
นี่ พอ พอ นี่
นี่ นี่ นี่
ว้าว จะชิมดูก่อนนะคะ หวานมากเลย
ใส่กระบะ
ใช่เหรอ นี่นะคะ ส้มโอ เราจะยำส้มโอกันค่ะ ยำแบบพื้นบ้านนะคะ ใส่พริกเกลือถั่วเน่านะคะ ถั่วเน่าก็ป้าเอยตำไว้เมื่อกี้แล้วนะคะ แม่ของน้องจันทิพย์ตำไว้แล้วค่ะ นี่ก็ใส่น้ำตาลนะคะ นั่นเป็นชูรสเนาะ ชูรสนะคะ นี่ก็เป็นเกลือ น่ากินมากเลย วันนี้อากาศร้อนก็เลยอยากกินส้มโอนะคะ
ใส่น้ำอีกนิดนึง
ใส่น้ำนิดนึงนะคะ นี่ใส่น้ำนิดนึงนะคะ ยำแบบนี้นะคะ ไม่ยำก็อร่อยนะคะ ชิมให้ดู
ชมกันเนาะ ก็เคยต่างกันเนาะ ก็ต่างกันแค่
อร่อยมากค่ะ
จ้า น้ำลายไหลเลย มาค่ะ พี่ๆ FC กินด้วยกัน อร่อยมากเลย
แต่ทำไมก็มา
หอมเลย เจ้าหอมก็สวยเลย
มันมีหมากหวานนะ มันป้อนนั่นโน้นมาก่อน
วันนี้ทำหวานเนาะ เมียว่ามันชื่อนั่นค่ะ
เออ ของนั่นโน้น ปันนั่นนะ
ต้องไม่เลยอ่ะ น้ำดีเนาะ
โกยเขาเหรอเนาะ โกยของนั่นโน้นปันนั่นน่ะ
มาอินโดเลย
ถึงแล้วเอาไปวางนะ
ไป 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 ไป
เนี่ย เหลืองไหมล่ะ
มันหวานก็เป็นคนรักแน่นอน
นั่นนั่น
นั่นก็จะรัก
เหลืองแล้วกินได้ไหม มันพักเนี่ย
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
ถึงแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย